ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติฝั่งทะเลอันดามัน ที่แหลมนาวโฮมสเตย์ ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดระนอง หรือคบจ.ระนอง มีแนวคิดในการผลักดันให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน กับโครงการ พัฒนาช่องทางประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชน แหลมนาวโฮมสเตย์ เพื่อช่วยเหลือวิสาหกิจชุมชน โดยบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้วิสาหกิจชุมชนแหลมนาวโฮมสเตย์ มีช่องทางการประชาสัมพันธ์ แหล่งท่องเที่ยว เพื่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ แก่ประชาชนได้อย่างยั่งยืน ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น Local Economy นางประทุมอู่เจริญ คลังจังหวัดระนอง ในฐานะประธานคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดระนอง กล่าวว่าการดำเนินธุรกิจในยุคปัจจุบัน ต้องมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ ด้วยความพร้อมและความสวยงามของธรรมชาติที่แหลมนาวโฮมสเตย์ เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวนิยม การสร้างแหล่งข้อมูลจึงต้องรองรับสำหรับการเสิร์ชค้นหาในยุคดิจิทัล จึงได้ร่วมกับหลายหน่วยงานในการเพิ่มศักยภาพด้านการใช้เทคโนโลยีของผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนกว่า สามสิบ ราย ทั้งการจัดเก็บข้อมูล การถ่ายภาพให้น่าสนใจ การเล่าเรื่องราวผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการขายออนไลน์เป็นต้น อันจะนำมาซึ่งความมั่นคงที่ยั่งยืน
สำหรับการเพิ่มศักยภาพให้กับชุมชนนะคะในด้านเทคโนโลยีนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้นะคะนักท่องเที่ยวก็จะนิยมเสิร์ชหาทางระบบออนไลน์นะคะถ้า สถานที่ท่องเที่ยวนั้นแม้ว่าจะดีอย่างไรแต่ถ้าไม่ได้แพร่หลายออกไปในระบบออนไลน์เนี่ยก็จะ ไม่ ไม่เป็นที่นิยมหรือไม่เป็นที่รู้จักนะคะก็เลยอยากจะสร้างความเข้มแข็งในจุดนี้ให้กับ ชุมชนก็โดยการสร้างคนรุ่นใหม่นะคะให้เขาสามารถดูแลเพจ ของเขาได้
แนวทางการส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชนแหลมนาวโฮมสเตย์สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นคง เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้น ผ่านการค้นหาการสืบค้นข้อมูลทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ จึงมีความสำคัญในการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักในทุกแพลตฟอร์ม ซึ่งจะสามารถดึงดูดให้ผู้คนได้เข้ามาสัมผัสกับความงามของธรรมชาติ อาหารสดใหม่จากทะเล ตลอดจนวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่งดงาม อานนท์ชิ้นฟักถ่ายภาพ ณัฐนันรม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองรายงาน